ครับ เรามาชมการเดินหนอนของต่าย Action Lure กันนะครับ
ดูนะครับ ดูนะครับ
ทักทายทักทายเพื่อนหน่อยครับ
Say hi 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 hi
เอาละครับเขาจะทำให้ดูแล้วนะครับว่าเขาจะได้ปลาไหม ตีไปแล้วครับ ครับ Action Lure เฮ้ยมีอะไรดิ้นอยู่ที่พื้นเดี๋ยวนะครับ โอ้ยโอ้ย นี่ครับโทษครับ โอ้ย เอา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาเขาได้ขึ้นมาแล้วนี่เนี่ย โอ้โห
แอบครับแอบครับโห
อ่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับเขาจะทำสดๆต่อหน้ากล้องได้ไหม
ตัดผมไม่เห็น กัดแล้วครับกัดแล้ว
เอากัดแล้วครับกัดแล้วครับดูส่งสายครับส่งสาย ส่งสายครับ ลุ้นครับลุ้นครับระทึกระทึก เยี่ยวเล็ดเยี่ยวเล็ด
ขาย
โอ้โหคายครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปลาช่อนลอยตัวไหมครับ
ไม่เห็นครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูใหม่นะครับ
ใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ
ดูนะครับดูนะครับ โอ้โหครับ ตีไปแล้วครับตีไปแล้วครับ เรามาติดตามชมกันนะครับ ถ้าไม้นี้ไม่ได้ก็มาเป็นตากล้องมั่งนะครับ โอ้โห ไอ้ไอ้ช่อนจิบครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดซูมให้ดูนะครับ เอ่ออันนี้ไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลาช่อนนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาสวาย
มากมายกันเลยทีเดียวเชียว
แต่ว่าปลาช่อน น่าจะเยอะกว่าสวายแล้วนะครับ โอกาสของท่านจะหมดแล้วนะครับ
จิตผู้เลย
อ่า ว่าไงครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ ฟองฟอดฟองฟอด รุ่นเยี่ยวเหนียวอีกแล้ว เอ้า เหยื่อเหม็นครับเหยื่อเหม็นถุยไปแล้ว
กัดกัด
เอ้าตามมากัดอีก ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ ดูครับ โอ้โหมีเตือนครับมีเตือนมีเตือน มีเตือน
วิ่งแล้ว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 
มีเตือนครับมีเตือนครับ
วิ่งไปแล้ว
มีเตือนครับโอ้โหดูสิครับดูสิครับ โอ้โห โอ้โหสดใสลุงบัวทอง โอ้โห
ทำอะไรกันน่ะ
อุ้ยอุ้ยใครมาครับ
ทำอะไรกันน่ะ
เอ้าได้เป็นไง โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผลงานครับผลงานครับ
โอ้โหดูสองตัวสามตัว ซุ่มครับเสือซุ่ม โอเคครับเดี๋ยวจะหาคลิปมาเพิ่มเติมให้ดูอีกนะครับ